สวัสดีค่ะ ออม Warrissara จาก Warrissara ค่ะ เพื่อนๆคะ ตอนนี้เทรนด์ธรรมชาติกำลังมาแรงมากเลย แล้วเราก็มีความเชื่อมั่นกันแหละว่าของที่มาจากธรรมชาติเนี่ยมันต้องดีกว่าสารเคมีแน่ๆเลย วันนี้วลิศก็เลยจะชวนเพื่อนๆมาคุยกันในหัวข้อว่า ตัว Essential Oil ที่มาจากธรรมชาติเนี่ย มันดีกว่า Fragrance Oil จริงๆหรอ ยังไงดีกว่าไหมหรือไม่ดีกว่าในหัวข้อหรือรายละเอียดยังไงบ้าง วันนี้วลิศจะมาเล่าให้ฟังค่ะ เอาละค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักกันก่อนว่า Essential Oil กับตัว Fragrance Oil เนี่ยเขาต่างกันยังไง เขาต่างกันตรงแหล่งที่มาเนี่ยแหละค่ะ เพื่อนๆอาจจะพอทราบแล้วนะคะว่า Essential Oil เนี่ยเป็นการสกัด 100% เลยมาจากธรรมชาติ ธรรมชาติในที่นี้เนี่ยอาจจะมาได้จากทั้งพืชแล้วก็ทั้งสัตว์ค่ะ แต่โดยมากแล้วก็จะมาจากทั้งพืชเนี่ยแหละค่ะ สามารถสกัดได้จากทุกส่วนของพืชเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นกิ่งก้านใบดอก หรือแม้กระทั่งเปลือกไม้ เพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินกลิ่นที่เรียกว่า Cedarwood หรือ Sandalwood สองตัวนี้เป็นตัวที่สกัดมาจากเปลือกไม้ล้วนๆเลยค่ะ จะเห็นได้ว่าแม้กระทั่งเปลือกไม้ก็ยังมีน้ำมันได้ด้วยเลยใช่ไหมคะ ในขณะที่ Fragrance Oil มีที่มาจากการสังเคราะห์ค่ะ โอเคแหละ Fragrance Oil เนี่ยอาจจะมีบางตัวบางกลิ่นที่มีตัว Essential Oil เป็นส่วนประกอบอยู่บ้างในสัดส่วนที่ต่างกัน แล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่กลิ่นนะคะ แต่ทีนี้ถามว่าทำไมถึงต้องสังเคราะห์ เพราะมันมีการตอบโจทย์บางอย่างกับกลิ่นที่ Essential Oil ไม่สามารถมีความคงตัวได้ มันเลยต้องมีการทำตัว Fragrance Oil เนี่ยแหละค่ะออกมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราคาแล้วก็ กลิ่นที่มีความคงตัว แล้วก็การนำไปใช้ที่ค่อนข้างจะนิ่งมากกว่า ซึ่งตรงนี้ก็เป็นการตอบโจทย์ในหลาย ๆ อุตสาหกรรมค่ะ มันตอบโจทย์กว่ายังไง ยกตัวอย่างเช่น กลิ่นมะลิละกันค่ะ เอาง่ายๆ ที่เราจับต้องกันง่าย ๆ เวลาเราดมดอกมะลิเนี่ย เราได้กลิ่นหนึ่งที่เราแบบหอมชื่นใจน้ำดอกมะลิใช่ไหมคะ เวลาทานแล้วมันชื่นใจมากเลย แต่เพื่อนๆทราบไหมคะว่า Essential Oil ของดอกมะลิเนี่ยกลิ่นมันไม่ใช่แบบนั้นนะ เพื่อนๆลองหาดมกันดูค่ะ กลิ่นมันไม่ได้ประทับใจใด ๆ เลย แล้วทีนี้ถ้าเราเอา Essential Oil ของมะลิเนี่ย มาใส่โดยตรงใน Product ต่างๆ กลิ่นมันก็คือไม่สามารถสื่อสารออกไปยังผู้บริโภคได้นะว่านี่คือมะลิ เพราะมันไม่น่าประทับใจ มันเลยต้องมีการสังเคราะห์และปรับให้สอดคล้องกับการรับรู้ของผู้บริโภค ว่ามะลิมันจะเป็นอย่างนี้นะ ใช้แล้วมัน จะมีความรู้สึกอย่างนี้สดชื่นอย่างนี้ แล้วก็lead ไปในทางที่ว่าจะทำให้เกิดความรู้สึกหรือfeeling ยังไงในตัวกลิ่นนั้นๆค่ะ เรารู้แหล่งที่มาแล้ว ต่อไปเราไปดูกันค่ะ ว่าในเรื่องของการนำไปใช้ตัวไหนกันนะมันจะดีกว่าวลิศขออนุญาตแบ่งการนำไปใช้หลักๆเป็น 2 อย่างนะคะ อย่างแรกก็คือ Aroma Therapy หรือสุคนธบำบัด หรือการจุดเป็น Oil Burner หรือการให้กลิ่นต่างๆ ที่โดยที่ไม่ต้องจุด มาในกรณีที่เราจุดเป็น oil burner มีการให้ความร้อนใช่ไหมคะ ในกรณีนี้เนี่ยจริงๆแล้ว Essential Oil เนี่ยอาจจะมีความปลอดภัยมากกว่า เนื่องจากว่าตัว Fragrance Oil เนี่ยมันเป็นสารสังเคราะห์ แล้ว Fragrance Oil บางตัววลิตย้ำว่าบางตัวนะคะ มันจะมีสารสังเคราะห์ที่เมื่อถูกความร้อนเนี่ยมันจะทำให้แปรสภาพและกลายเป็นสารที่อันตรายต่อระบบทางเดินหายใจได้ แล้วเพื่อนๆจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนมันอันตรายไม่อันตราย ก็คือเวลาที่เพื่อนๆจุดเนี่ย แล้วถ้ามีความรู้สึกว่าแสบจมูกแสบตาแสบหายใจไม่สะดวกอะค่ะ ให้เลิกใช้มันไปเลย อันนั้นล่ะค่ะน่าจะเป็นพิษต่อระบบทางเดินหายใจ ในขณะที่ถ้าหากว่าเป็นการใช้ในเรื่องสุคนธบำบัดหรือ Aromatherapy โดยที่ไม่ได้ใช้ความร้อน หรือเพื่อนๆจะเห็นว่ามันมี Product ที่ค่อนข้างใช้กันหลากหลายในปัจจุบันก็คือ Diffuser หรือก้านไม้กระจายกลิ่นที่ให้ความหอมในห้องโดยที่ไม่ต้องจุดความร้อน ตรงนี้เราสามารถจะเลือกใช้ Essential Oil หรือ Fragrance Oil ก็ได้ แทบไม่มีความแตกต่างกันใดๆ แตกต่างกันตรงที่ว่าตัว Fragrance Oil เนี่ย จะค่อนข้างให้กลิ่นที่คงตัว มีอัตราการระเหยที่ค่อนข้างนิ่ง แล้วก็สม่ำเสมอ รวมถึง ไม่มีกลิ่นที่มันเพี้ยนหรือเปลี่ยนไปในระหว่างก่อนที่มันจะหมดขวดค่ะ ตรงนี้จะ Fragrance Oil จะค่อนข้างใช้ได้ดีกว่า การนำไปใช้ในลักษณะที่2 ในส่วนที่2นะคะ ก็คือการนำไปใช้ใน product อื่นๆ นอกเหนือจากเรื่องสุคนธบำบัดเมื่อกี้ อื่นๆมีอะไรมั่ง ก็เครื่องสำอางในชีวิตประจำวันเราทั่วไปเลยเนี่ยแหละค่ะ shower gel body lotion ครีมทาหน้าทาตัว หรือว่าแม้กระทั่งสเปรย์หรือนั่นนี่นู่นนะคะ ตรงเนี้ยในมุมมองของวลิตนะ ที่เป็น ในเรื่องของการทำเครื่องสำอาง Fragrance Oil เนี่ยดีกว่ามากๆ ถามว่าทำไม เพราะว่า ในเรื่องของความคงตัวแล้วเนี่ย Essential Oil ด้วยความที่เป็นสารธรรมชาติเนี่ย ไม่มีความคงตัวใดๆเลยค่ะ มันสามารถที่จะสีเพี้ยนสีเปลี่ยนหรือกลิ่นเปลี่ยนกลิ่นเพี้ยนได้ตลอดเวลา แล้วทีเนี้ยเวลาที่เราทำเครื่องสำอางออกมาเนี่ย วันหนึ่งเนี่ยตอนที่เราทำสียังเป็นสีเฉดนี้ แล้วพอทิ้งไว้สักพักหนึ่งประมาณ6เดือนหรือ1ปี สีอาจจะเพี้ยนแบบเหลืองขึ้นไปเลย หรือว่ากลิ่นแบบอาจจะเปลี่ยนไปเลยก็ได้ ซึ่งผู้บริโภคก็อาจจะเข้าใจว่าเครื่องสำอางเนี้ยมันเสียแล้วหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เสียค่ะ ยกตัวอย่างเช่นน้ำมันมะพร้าวนะคะ ที่พวกเราอาจจะแบบเห็นในชีวิตประจำวันอยู่แล้วเนาะ วันนี้เราซื้อมากลิ่นโอเคแหละ แต่ถ้าเราวางไว้หรือแบบ ทิ้งไว้ในที่ที่อุณหภูมิมันอาจจะไม่เหมาะสม เช่นโดนแสงแดด วันหนึ่งกลิ่นเขาก็อาจจะเพี้ยนหืนขึ้นมาได้ แต่ถามว่าเสียไหมมันก็ไม่ได้เสีย นี่คือตัวอย่างที่เด่นๆเลยค่ะ ของสารที่เป็นธรรมชาติล้วนๆ มันจะคุมได้ยากมากๆเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น อีกนิดนึง สมมุติเพื่อนๆทำโลชั่น แล้วโลชั่นเนี่ยเพื่อนๆไม่ใส่สี เพราะต้องการให้มันแบบดู clean ดูสะอาด ดูแบบรักโลกใช่ไหม แล้ววันนั้นอะเราใช้ตัวที่มันเป็น Essential Oil ลงไป สีโลชั่นก็ยังขาวสวยสะอาด แต่เพื่อนๆเชื่อไหมคะว่า Essential Oil เขามีผลทำให้วันหนึ่งโลชั่นของเพื่อนๆที่เป็นสีขาวเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีเหลืองได้เลยค่ะ นี่คือตัวอย่างของความไม่คงตัวของ Essential Oil แล้วใช้ตัว Fragrance จะดีกว่าในผลิตภัณฑ์อื่นๆค่ะ ทีนี้เรามาดูในความแตกต่างในด้านของการรักษาการบำบัดนะคะ ตัว Essential Oil เนี่ยจะมีคุณสมบัติในเรื่องของการรักษาบำบัด แล้วก็นำไปใช้รักษาโรคทางผิวหนังอะไรพวกนี้ได้ค่ะ ในขณะที่ Fragrance Oil เนี่ยจะไม่มีคุณสมบัติพวกนี้ Essential Oil มีคุณสมบัติรักษาในเรื่องของการบำบัดจิตใจ คุณภาพชีวิต ให้เรามีสมาธิ ให้เรามีความสงบนะคะ รวมถึงว่า Essential Oil บางตัว เช่นตัว Tea Tree หรือน้ำมันสกัดจากขิง หรืออะไรพวกนี้จะมีความสามารถในการลดผดผื่นที่ผิวหนัง เอาขิงมาทุบให้น้ำมันมันออกมา แล้วเอาน้ำมันเขามาทาที่ผิวเนี่ย ก็จะลดอาการคันแล้วก็ผดผื่นที่ผิวหนังได้ หรือแม้กระทั่งตัวตะไคร้หอมนะคะ ที่ว่าสกัดออกมาเป็นน้ำมันเนี่ย ก็สามารถเอามาเป็นส่วนผสมในยากันยุง เพื่อช่วยไล่ยุง หรือแม้กระทั่งถ้าหากว่าผิวเราเนี่ยมียุงกัด รอยยุงกัดก็เอาตัวน้ำมันตะไคร้เนี่ยนะคะ เอามาทาบางๆที่ผิวก็ได้ หรือว่าเอาไปผสมในครีมเพื่อให้ยุงเนี่ยไม่เข้ามาที่ผิวของเรา แล้วก็ไม่เป็นอันตรายกับผิวด้วยค่ะ ต่อไปมาดูความแตกต่างในเรื่องของการแพ้และระคายเคือง เพื่อนๆอาจจะคิดว่าเฮ้ยของธรรมชาติอะดี ไม่แพ้หรอก แต่ใช่หรอคะ มันจริงหรอคะ ในเมื่อของถ้าคนจะแพ้ยังไงมันก็แพ้ ของชิ้นหนึ่งกับคนคนหนึ่งอาจจะไม่แพ้ แต่เอาไปใช้กับอีกคนคนหนึ่งซึ่งมีภูมิต้านทานที่ต่างกัน การใช้ชีวิตที่ต่างกัน ตรงนี้ไม่ได้มีอะไรการันตีว่าใช้ Essential Oil หรือ Fragrance Oil แล้วฉันจะไม่แพ้ ดังนั้นตรงนี้ทั้งสองตัวไม่ต่างค่ะ อาจจะแพ้ก็ได้ทั้งคู่ ดังนั้นอย่าเชื่อมั่นใน Essential Oil จนเกินไปว่าเป็นธรรมชาติแล้วจะไม่แพ้ เมื่อเราใช้อะไรที่ใหม่ๆทุกอย่างที่เราไม่เคยใช้มาก่อนเนี่ย เราต้องสังเกตตัวเองให้ดีค่ะ ว่ามีอาการผดผื่นคันไหม แสบจมูกไหม แล้วถ้ามีอาการเหล่านี้ต้องรีบหยุดใช้ทันทีเลยนะคะ ข้อแตกต่างหลักๆระหว่าง Essential Oil กับ Fragrance ในส่วนสุดท้ายที่วริศจะพูดในคลิปนี้เป็นเรื่องของราคาค่ะ Essential Oil เนี่ยทำมาจากธรรมชาติ แต่เพื่อนๆพอจะทราบกันไหมคะว่ามันมีเลนจ์ราคาที่ค่อนข้างกว้างมากๆเลย มีราคาตั้งแต่หลักพันถึงหลักแสนต่อกิโลเลย ถ้าเป็นกลุ่มในกลุ่มของซิตรัสที่มีน้ำมันเยอะๆ สกัดออกมาง่ายๆ อย่างเช่นเปลือกมะนาว เปลือกส้ม อะไรพวกนี้นะคะ ก็จะมีราคาที่ไม่สูงมาก ก็คือประมาณหลักพันต่อกิโลแหละ อาจจะพันต้นๆ หรือพันปลายๆ ก็มีหลายเกรด แต่ถ้าหากว่าเป็น ตัวที่สกัดน้ำมันออกมายากๆ แล้วก็ต้องใช้เทคโนโลยีที่สูง แล้วก็ได้น้ำมันออกมานิดเดียวอย่างเงี้ย อย่างเช่นไม้กฤษณาเนี่ย เพื่อนๆพอจะทราบกันไหมคะว่าหลักแสนต่อกิโลเลย มันเลยเป็นที่มาที่ทำให้ต้องมีตัว Fragrance Oil เนี่ยแหละค่ะ ออกมาทดแทนบางกลิ่น แล้วก็แมทช์กลิ่นให้ได้ใกล้เคียงกับตัวธรรมชาติ เนื่องจากว่าราคาก็เป็นปัจจัยอย่างหนึ่งที่จะทำให้การนำไปใช้มันหลากหลายมากยิ่งขึ้น ตัว Fragrance Oil เนี่ยราคาก็จะอยู่หลักพันต่อกิโลค่ะ พันต้นๆถึงพันปลายๆเหมือนกัน ตรงเนี้ยเพื่อนๆก็สามารถเลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมค่ะ วลิศก็เล่าให้เพื่อนๆฟังคร่าวๆแล้วนะคะ ว่าตัว Essential Oil ที่มาจากธรรมชาติไม่ได้ดีกว่าตัว Fragrance Oil เสมอไป ในบางประเด็นในแง่มุมในการนำไปใช้บางอย่าง แต่ทีนี้เนี่ย ถ้าหากว่าเราทำเครื่องสำอางใช้เองมันก็ไม่มีอะไรที่ต้องกังวล วันนี้เราใช้ Essential Oil สีเป็นแบบนี้ อีก 2-3 วันหรืออีกไม่กี่เดือนสีเปลี่ยนไป เราเข้าใจและเรารู้ว่าเราใช้อะไรลงไปเป็นส่วนผสม เรามั่นใจในสิ่งที่เราทำแต่ถ้าหากว่าในการที่เราจะทำผลิตสินค้าออกไปขาย แล้วมันมีการเปลี่ยนมีความไม่คงตัว ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เพื่อนๆต้องระวังแล้วเลือกใช้วัตถุดิบให้ถูกต้อง แล้วก็ต้องมีการเทสก่อนนำออกสู่ตลาดให้ดีเชียวละค่ะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าหากว่าไปถึงมือผู้บริโภคแล้วเนี่ยเราอธิบายไปเนี่ย ผู้ใช้ก็อาจจะไม่เข้าใจแล้วก็มองว่าสินค้าเราเนี่ยเสียได้ ยังไงก็เลือกใช้กันให้เหมาะสม จะทำเองหรือจะทำออกสู่ตลาดเทสกันให้มั่นใจนะคะ ตอนนี้ช่อง Warrissara มีแฟนเพจทาง Facebook แล้วเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งๆไว้นะ แล้วก็ถ้าชอบคลิป YouTube แบบนี้อย่าลืมกดไลค์หรือคอมเมนต์มาคุยกับวลิศบ้าง ว่าเพื่อนๆอยากให้วลิศทำคลิปไหนออกมาเล่าให้กันฟังหรือทำ DIY ดีๆเด็ดๆแบบไหน อย่าลืมเข้ามาคุยกันค่ะ วันนี้วลิศลาไปก่อน สวัสดีค่ะ